ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็ทีมงานโซล่าเซลล์มหาสารคามนะครับ เราก็พามา ชมร้านใหม่ของเรานะครับ อยู่ที่ ตัวจังหวัดมหาสารคามนะครับ เส้นแถว บ้านซองนางใยนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับ ถ้าเราหันหน้าเข้าร้านนะครับ ก็จะไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็จะไปเจอสามแยกบายพาสร้อยเอ็ดนะครับ เส้นร้อยเอ็ดแล้วก็ ไปทางอำเภอบรบือนะครับ ถ้า ไปฝั่งทางนี้นะครับ ก็จะเข้าตัวเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสนะครับ มาพาลูกค้ามาชมสินค้านะครับ ที่เรา ได้นำมาจำหน่ายนะครับที่ร้านในตัวจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็เราเพิ่งเปิดร้านใหม่นะครับ เป็น ร้านโซล่าเซลล์มหาสารคามเต็มตัวสักทีนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมสินค้านะครับ ก็เพิ่ง ย้ายเข้ามาประมาณ สี่ห้า วันนะครับ ก็ที่เห็นเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ใช้เป็นแผงโพลีนะครับ ทดสอบให้ลูกค้าดูอยู่นะครับ ก็สินค้าทางร้านนะครับ ก็เราก็มีชุดประกอบเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูสินค้าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ที่ท่านจะได้ไปนะครับ หนึ่งเลยก็คือหนึ่งต้องมีนะครับเป็นตัว submerse นะครับ ก็มีอันดูโรมี KK Solar Cell นะครับ หรือว่าจะเป็น ยี่ห้อโจไดนะครับ เราก็มีจำหน่ายนะครับ ท่านต้องการยี่ห้ออะไรนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ถ้าเป็นชุดประกอบเสร็จนะครับ ท่านก็จะได้ไปหนึ่งเลยคือตัว submerse นะครับสองเป็นตู้ control แบบนี้นะครับ ก็จะมีชุด ป้องกันฟ้าผ่านะครับ แล้วก็จะมีเบรกเกอร์ให้เปิดปิดนะครับ แล้วก็จะมีสายนะครับ สาย สายนะครับ เป็นสาย พี วี นะครับ สาย พี วี ท่านก็จะได้ไปด้วยนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับเราก็จะให้ท่านมาดูวิธีการต่อนะครับ ที่อุปกรณ์ที่ท่านได้ไปนะครับ หนึ่งเป็น submerse สองเป็นชุดกล่อง control นะครับ พร้อมประกอบเสร็จแบบนี้นะครับสามก็จะมีสาย พี วี นะครับ ให้ประมาณ ห้าเมตรนะครับ ถ้าท่านไม่พอนะครับ ก็สั่งเพิ่มได้นะครับ เชือกนะครับก็จะได้ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ แล้วก็จะมี clamp นะครับ clamp ยึดแผงนะครับ มีรางให้นะครับ มี สายดินนะครับ มีฝาปิดปากบ่อนะครับ ก็ครบเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ช่างมาทดทดลองต่อให้นะครับ ช่างผู้ทำงานนานมา เดี๋ยวให้ช่างผู้ทำงานนานของเรานะครับ เป็นผู้ ต่อให้ดูนะครับ อ่ะถอดถอดออกก่อนช่าง การต่อสายก็จะง่ายๆนะครับ
ปิดก่อน
ปิด อ่าเดี๋ยวจะเริ่มให้ดูเลยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ช่างถอดก่อนครับ ก็ของเราก็ยังไม่ค่อยเยอะนะครับยังไม่ได้ขนของเข้ามาเยอะนะครับก็มีซับเมอร์สโจไดมี เค เค มีอ่ามิซูแม็กมีฮันโนโรนะครับ ก็มีแผงนะครับ ท่านที่อยู่ใกล้ๆก็แวะเข้ามาดูก่อนได้นะครับ ก็เริ่มจำหน่ายแล้วนะครับ ก็วันที่ เอ่อวันที่สี่ที่ห้านะครับเสาร์เสาร์อาทิตย์ที่สี่ที่ห้า เสาร์อาทิตย์หน้านะครับ วันนี้มันจะเท่าไหร่วะ
วันนี้ที่สิบสิบเก้าอ่ะวันนี้
ยี่สิบป่ะยี่สิบมิถุนา ก็เป็นต้นเดือนหน้านะครับต้นเดือนหน้านะครับวันที่สี่ที่ห้าเสาร์ที่สี่ที่ห้า เราก็จะ จัดโปรอยู่นะครับจัดจัดโปรถอดสายออกเลย ถอดสายออกก่อนนะครับ นะครับนี่นะครับเป็นสายนะครับ สายที่ได้มานี่ครับหนึ่งม้วนนะครับต่อตรงไหนนะครับ อ่ะนายช่างมาต่อให้นะ นี่ครับสมมุติว่าเรามีแผงสามแผงนะครับเราให้ ท่านซื้อเป็นชุดสามแผงไปนะครับก็จะมีขั้วบวกลบอย่างนี้นะครับเนี่ยครับ อ่ะต่อต่อไม่ถอดออกไม่เลยเดี๋ยว อ่ะ ไม่ต้องถอดก็ได้นะ อ่ะ เนี่ยครับเอาเราก็เอาขั้วบวกลบนะครับมาต่อกันนะครับ อ่าเนี่ยครับบวกลบจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือขั้วบวกนะครับ ครับขั้วบวกนะครับนี่คือขั้วลบนะครับของสองแผงนะครับเราก็เอามาต่อกัน เอาขั้วบวกลบต่อเข้าไปครับ จนครบทุกแผงนะครับทั้งสามแผงครับต่อเสร็จนะครับเราก็เอาสาย ที่แถมให้นะครับเป็นสาย พี วี ชุดนี้นะครับ เนี่ยครับเอาปลายอีกด้านหนึ่งนะครับไปเสียบ นะครับ เอานะครับขั้วลบก็สายสีดำก็ไปเสียบนะครับ ไม่มีผิดนะครับจะผิดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันโดนบังคับด้วยตัว เอ็ม ซี โฟร์ แล้วนะครับ นะครับพอเข้าเสร็จปุ๊บนะครับ ก็เอาอีกปลายอีกหนึ่งด้านนะครับ มาเสียบเข้าตู้ control เลยนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ด้านล่าง ครับผิดก็ไม่เข้าแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวลองถอดออก ลองถอดออกดู ถอดได้บ่นายสั่ง อ่าครับ เนี่ยครับถ้าเราเสียบผิดเขาจะไม่เข้านะครับ จะเสียบไม่ได้นะครับใส่ไม่ได้นะครับก็คือมันโดนบังคับอยู่แล้วฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับก็จะโดนบังคับด้วยตัว เอ็ม ซี โฟร์ ตัวนี้นะครับ ก็จะโดนบังคับไว้นะครับไม่มีผิดนะครับก็เสียบเข้าไปนะครับ ถึงท่านที่ทำไม่เป็นเลยก็ก็สามารถทำได้นะครับพอเสร็จปุ๊บนะครับเราก็เอาสายนะครับสายตัว submerse นะครับตัวนี้เดี๋ยวนะครับ เนี่ยครับที่เราต่อให้นะครับที่ทางร้านเราต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับก็จะใส่ขั้วไว้ให้เรียบร้อยนะครับหรือสังเกตที่สีก็ได้นะครับก็จะมีขาวน้ำตาล น้ำเงินนะครับก็แบบนี้นะครับปลายสาย ก็สอดเข้ารูตรงนี้นะครับร้อยเข้ารูตรงนี้นะครับที่เราเจาะไว้ให้นะครับ ข้างในก็จะมีสีบอกเหมือนกันนะครับเป็นสีดำสีน้ำเงินแล้วก็สีน้ำตาลครับ เอาสีที่ตรงใส่ก่อนนะครับเอาสีที่มันตรงกันใส่ก่อนนะครับ เอาน้ำตาลก่อน สีไหนที่ตรงกันเราก็ใส่เข้าไปก่อนเลยนะครับ น้ำตาลเสร็จนะครับก็น้ำเงินนะครับ ยู วี ดับเบิลยู นะครับตรงนี้เป็นสายขั้ว ยู วี ดับเบิลยู นะครับเป็นเป็นขั้วของมอเตอร์นะครับตัว submerse นะครับ อีกหนึ่งเส้นก็ไปไหนไม่รอดแล้วครับ เป็นสายสีขาวนะเพราะว่าไม่มีเป็นสีดำที่ตรงนะครับเราก็ใส่เส้นที่มันสีตรงกันไปก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับก็ เรียกว่าเรียบร้อยแล้วนะครับท่านได้ต่อแค่นี้นะครับปั๊มก็ทำงานได้แล้วนะครับก็ลองเปิดเลยนะครับ เปิดปุ๊บนะฮะปั๊มก็ทำงานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูน้ำนะครับ น้ำก็ไหลนะครับ แค่นี้ก็เสร็จนะครับ ก็ถือว่า ท่าน ได้ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่างผู้ทำงานนานของเรานะครับ <laughs> ก็ได้สาธิตให้เรียบร้อยนะครับ
ช่างปาล์มบาร์เบอร์
ส่วนไอตัว
ช่างปาล์มงาน
ตัวนี้นะครับเป็น รางนะครับรางท่านจะเอาไปใส่ตรงไหนนะครับ เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับตรงนี้เป็นตัวกลางนะครับตัวกลางก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวริมก็เป็นตัว N นะครับ ต่ออยู่ตรงไหนใส่ตรงไหนนะครับไปดูนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ ตัวริมนะครับตัว N นะครับตัว N ค้ำนะครับ N ค้ำก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยครับยึดอยู่ด้านล่าง ยึดแบบนี้นะครับ ตัวกลางตัวกลางก็จะประกบสอง อ่าสองแผงนะครับเข้าด้วยกันนะครับ เนี่ยครับ ตัวกลาง แล้วอีกข้างนะครับ เราก็มาใส่ตัวริมนะครับ เป็นตัว N clamp เหมือนกันนะครับ ยึดแบบไหนนะครับ เราก็ใช้นี่ครับ ใช้แบบนี้เลยครับ ใช้เป็นเหล็ก ก็หาเหล็กที่หนาๆหน่อยนะครับ แล้วก็ท่านก็ใช้แบบน็อตร้อยทะลุเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นน็อตสันไทยนะครับ ยิง ไว้แบบนี้ก็อยู่แล้วนะครับ ก็ยิงสักสองตัวสามตัวนะครับ ตัวนี้เป็น submerse ยี่ห้อ Enduro นะครับ ขนาดหนึ่งแรงครับ ใช้ สามแผงได้สี่แผงได้นะครับ ตัวนี้เป็นแค่น้ำเก้าคิวนะครับ เป็นรุ่นเก่านะครับ รุ่นใหม่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ได้น้ำสิบสามคิวเท่ากับตัว โจไดเลยนะครับ ส่วนราคานะครับ ก็ตอนนี้ก็
เนี่ยน่าจะ
ก็ยังบอกไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวให้ท่านโทรมาถามก่อนครับ
เก่า
วันที่สี่ที่ห้า กรกฎาคมนะครับ ครับ เราก็จะจัดโปรนะครับ ให้ราคาถูกๆนะครับสำหรับช่วงที่ ลูกค้าโดนภัยแล้งนะครับ แผงนะแผงก็มีนะครับ ก็อาจจะไม่พอจำหน่ายครับ ก็เราก็จะจัดโปรทุกต้นเดือนนะครับ ทุกต้นเดือนนะครับ ราคาให้ดูก่อนนะครับ ก็เนี่ยครับราคานะครับ ราคาช่างเราก็จะมีส่วนลดให้นะครับ ราคา สำหรับท่านเป็นที่เป็นช่างนะครับ ก็เข้ามาเราก็จะมี ส่วนลดให้นะครับ ให้ท่านไปติดตั้งนะครับ submerse ของเราทุกตัวนะครับ ก็จะมี ประกันทั้งหมดนะครับ มีรับประกันให้หนึ่งปีนะครับ ท่านที่เอาไปติดตั้งให้ลูกค้าก็ต้องมี การรับประกันให้เหมือนกันนะครับ ทางร้านเราก็ต้องรับประกันให้นะครับ สำหรับลูกค้าที่ซื้อไปติดตั้งเองนะครับ เราก็รับประกันให้นะครับ
ว่าผมจะ
การเลือก อุปกรณ์โซล่าเซลล์นะครับ เลือกดูตรงไหน อันดับแรกเลยคือ เราต้องมีประกันก่อนนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าสินค้าตัวไหนจะทนไม่ทนดีไม่ดีนะครับ ส่วน submerse โจไดเราก็จำหน่ายมานานแล้ว submerse ยี่ห้อ เค เค ก็นานแล้วนะครับแอนดูโรก็นานแล้วนะครับ
ว่ามันคือทักทายว่า
เราก็เลือกตัวที่คุณภาพ ดีๆมาให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ แผงก็เป็นแผงคัดเกรดนะครับ
นี้เป็นปลาใหม่ใน
อย่างแผง โพลี่ก็ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ก็เป็นแผงคัดเกรดมาครับ ไม่ใช่แผง ลดสเปคมานะครับ แผงโมโนก็ สามพัน สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ในงานก็มีราคาลดนะครับ เราจะจัด เดือนละสองวันนะครับ จัดโปรนะครับ ก็วันนี้นะครับทีมงานเราก็ต้อง ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ถ้างานวันไหนยังไงอะไรเราก็จะแจ้งไปให้ลูกค้า
ข้างล่างชื่ออะไร
ได้ทราบ แน่นอนอีกทีนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังกำลังเตรียมตัวอยู่นะครับ
ล่างล่อเห็นไหม
สินค้าก็อาจจะมีไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ การตลาดก็ขาดแคลนนะครับหาของก็ไม่ค่อยได้นะครับเราก็เอามาลงเท่าที่หาได้ก่อนครับเนื่องจากมีโรคระบาดอะไรก็หลายอย่างอยู่นะครับมีหลายปัจจัยนะครับ เบอร์โทรก็ตามที่ท่านเห็นนะครับโทรมาสั่งจองไว้ก่อนก็ได้นะครับถามราคาไว้ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยววันที่จัดงานจริงๆก็จะแจ้งไปทาง YouTube ทาง Facebook แล้วก็ทาง ทาง ไลน์นะครับสำหรับช่างนะครับก็อาจจะแจ้งไปนะครับ ก็วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับวันนี้ก็ตอนค่ำๆแล้วนะครับตอนประมาณสี่โมงจะห้าโมงเย็นแล้วนะครับ โอเคนะครับก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้แล้วกันครับผม
แค่นี้นะ
สวัสดีครับ